ล่าสุด 19 กันยายน 68 ค่ะ เวลา 9:30 น.กองบัญชาการกองทัพไทยจัดการประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารหรือคบท.ครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งก็ประกอบไปด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และเสนาธิการทหาร โดยการประชุมครั้งนี้ก็ได้เรียนเชิญคณะผู้บัญชาการทางทหารชุดใหม่เข้าร่วมประชุมด้วยทั้งนี้ก่อนการเริ่มประชุมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้ขอให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้ยืนไว้อาลัยทหาร 15 นายที่เสียชีวิตไปรวมถึงประชาชนผู้บริสุทธิ์จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา โดยในที่ประชุมก็หารือการประเด็นสำคัญ 3 ประเด็นค่ะ คือ 1. การปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยกัมพูชาโดยที่ประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารเห็นชอบให้คงสภาพปัจจุบันในการปิดด่านจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือกัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อไป 2. เห็นว่าปัจจุบันกัมพูชายังถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติจึงจัดทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีข้อสรุปสำหรับการสร้างรั้วชายแดนเห็นควรสร้างในพื้นที่เส้นเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้แล้วสำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะใช้มาตรการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่องรวมทั้งให้มีการสร้างเส้นทางยุทธวิธีตลอดแนว 3. แนวทางดำเนินการต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยมีข้อสรุปดังนี้คือการดำเนินการตามกฎการใช้กำลังสากลหรือ ROE เมื่อการกระทำเข้าข่ายการกระทำที่เป็นปรปักษ์หรือเจตนาที่เป็นปรปักษ์โดยเฉพาะหากเป็นการสอดแนมหรือเตรียมโจมตีซึ่งตามกฎการใช้กำลังสามารถใช้เป็นเหตุเริ่มต้นการป้องกันตนเองได้โดยได้วางมาตรการทั้งเชิงรุกและเชิงรับทั้งนี้ได้นำเสนอแนวทางการปฏิบัติไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว